บเลย ก็คนมันอยากเจอ I missing you girl ฝากดาวบนฟ้าไปบอกเธอได้ไหม ว่าผู้ชายคนนี้มันคิดถึงแทบไม่ไหว นอนไม่หลับเลย ก็คนมันอยากเจอ I missing you girl ตั้งแต่ที่เราจากอยากฝากดวงดาวที่ส่องแสงไปบอกว่าเธอคือ
รถรับส่งอีกหนึ่งสายเป็นของโรงเรียนเอง นั้นก็ เดี๋ยวเจอปีนี้ได้เจอรถรับส่งคันใหม่ เพราะว่าทำผ้าป่านะครับได้ล้านหนึ่ง ก็ไปซื้อรถนะครับ ก็ฝากโรงเรียนสวงวิทยาคมไว้พิจารณาด้วย
เข้าใจว่าผมมันไม่ได้เรื่องเลยแต่ความเบื่อแต่ที่ทำก็เพื่อเธอ แต่ที่ทำก็เพื่อเธอ ที่รักผมไม่ได้ทักเธอ ผมว่าเราควรจะนัดเจอ แต่เห็นเธอเดินกับมันชิด motherfucker
ได้รองแชมป์ค่ะเมื่อกีฬาสพม ได้ รองอันดับสอง รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง
สวัสดีพี่ชื่ออ้อม จากที่ได้ไปเรียนสโลทำให้พี่กล้าแสดงออกมากขึ้น และก็ได้ประสบการณ์อะไรหลายๆอย่าง
ตอนนั้นเธอยังต้องการมันอยู่ไหม หรือแค่มองข้ามแล้วปล่อยไป บนฟ้าไปบอกเธอได้ไหม ว่า
ของทุนการศึกษา นะครับหนึ่งทุนยากจนนะครับ ซึ่ง หักม สี่ อาจจะได้ทุนยากจนที่เป็นของรัฐบาลแต่จะมีทุนช่วยเหลือจากทางทางโรงเรียนหรือจากโรงเรียนหามาจากภายนอก ซึ่งมาช่วยเพื่อเราเพื่อพวกเราได้
ก็คนมันอยากเจอ I missing you girl เธอก็น่าจะรู้ว่าเธอน่ะดีต่อใจ
สำหรับนักเรียนที่สนใจด้านกีฬาเช่นฟุตซอลก็ ไปสมัครสามารถเป็นนักกีฬาของโรงเรียนสว่างได้
เห็นเล่นตะกร้อเก่งด้วยดิ
หนูไปด้วยนะคะ หนูอยากมามากไม่รู้หนุ่มหล่อหรือเปล่า นะครับ อยู่โรงเรียนรับการหล่อมาก หนูไม่ได้เรียนที่นี่หรอกแต่หนูอยู่บ้านข้างๆโอ้น่าสงสารเลยบ้านอะไรตารางสวาย เออเออมาก็ได้ลูกมาก็ได้ เขาชอบมากนะเขาอยาก
กับลูกศิษย์นะครับในเรื่องของการไปประกอบอาชีพต่อ แล้วก็ฝากโรงเรียนสวยาคมนะครับ เป็นทางเลือกให้กับพวกเรา อ่ามีโอกาสเจอกันก็คุณครูชาติชายหัวหน้างาน กิจการนักเรียนนะครับ คุณครูสมปองเนี่ยหัวหน้างาน งบประมาณนะครับครูงาน กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะครับ ก็ฝากโรงเรียนสวยาคมนะครับ เป็นทางเลือกให้กับพวกเราอีกทางหนึ่งครับขอบคุณมากครับโรงเรียนบ้านระกาครับขอบคุณมากครับ
บอกเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปร่วมกัน
เดี๋ยวจะ
หันหน้ามา
เชิญท่าน
ของสมุนนะคะได้มา แนะแนวพวกเราเนาะได้ให้เส้นทางในการเรียนรู้ของเรานะคะในการว่าแบบไปแล้วค่าใช้จ่ายเราก็ save ได้เยอะกว่าไปที่อื่นเนาะก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจนะให้นักเรียนทุกคนลองไปตัดสินใจดูเนาะก็ขอเชิญชวนให้ทุกคนไปนะ ค่ะ
ครับ